โอ้ ว้าว
พอมีอยู่
โอ้เนี่ย เด่นดูดิดูดิดูดิ โอ้ ข้าวเราโตแล้ว แม่บอกข้าวกำลังตั้งท้อง โอ้ โอ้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  เธอให้เขาลงไหม
ฮะ
ให้เขาลงไหม น้ำเต็มขอบสระเลยเนี่ย โอ้ยบรรยากาศดีดีเย็นเย็น แต่ทางเข้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ว้าย มืน โอ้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  เต็มเบิด
เด็กเต็มขาเลย
เออดีดเต็มขาเขาเหมือนกัน อ่ะ
เด็ดเพราะว่ารองเท้าเหรอ
นี่เออเดินมา ดูตามม้าตาเรือ
ไปดูเอง
ไหนอ่ะพ่อตกปลาไว้ตรงไหนอ่ะ พ่อดักปลาตรงไหนอ่ะ ข้างหน้านู้นเหรอ
พ่อนั่นแหละตรงน้ำไหลตรงนู้นนะ
ตรงทางเข้าอ่ะนะ
วังสะพุงวังจังหวัดเลยมันเป็นเขา
อ้าวมันจะเสร็จไหมเล่าแปลงถั่วนะ
หน่อยเดียว
<laughs> พ่อจะเอากี่แถวอ่ะ
สองจะปลูกตัวไม่รู้ว่าจะเอาเกาะนี้ไว้
นี่พ่อจะปลูกถั่วอันนี้
นี่มัน
ซื้อถั่วอันนี้มาแล้วรากมันขึ้น ก็เลยจะลงดินปลูกสักหน่อย
อันนี้มันเป็นอันนั้นนะเดียวกระเจี๊ยบไก่อะไร
ถั่วลิสง นี่
ก็เรียกอะไรกระเจี๊ยบไก่
พ่อปลูกอะไรอีกอ่ะ
ก็ขุดทิ้งไว้
กดทิ้งไว้
โอ้เหยียบเห็ดพ่อ
นี่ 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 นี่นี่
ไหนอ่ะ
นี่
กระด้าง
เห็ดกระด้าง
ดอกเบลอเลยรอมันใหญ่จัง
พ่อทำฉันหนูตกใจนึกว่าหนูเหยียบไปแล้ว
ขึ้นทุ่ง
ตกใจนึกว่าหว่านเห็ดไป
เบียร์กลับมาแม่ทำปลาเงี้ย
แม่ทำปลาอยู่
แบ่งให้ใครก็
แบ่งแล้ว
แบ่ง แบ่งให้ใครอ่ะแบ่งให้คนขายอีโต่ง
หืม ไข่ไข่ตก
ใคร แบ่งให้ใคร
ซื้อหลอบเข้ามา
เออคือ
เท่านี้
อะไรสี่ร้อยอ่ะ
เออ
ที่ไปต่อเขาอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ
รอบ
ใส่
ใส่
ไซเออ
เอาไปให้เขาด้วยไง
เออ
แม่ขี้เกียจทำมันได้เยอะจัด ครึ่งกระถาง เงียบเงียบแล้วอะ
นู่นมะละกอพ่อตัดไปแล้ว
ตัดแล้วมันก็จะแตกหน่อขึ้นตรงนี้
เออแม่บอกว่ามันแตกหน่อขึ้นใหม่แล้วอีอีก้านเนี่ย มันขึ้นไปละนี่มะละกอร่วง กินไม่ได้โยนให้ปลา โอ้ยมะละกองามงาม ดูดิ อันนั้นอะ สองต้นเนี้ยงามงาม
ดกจัด
เออทำไมมันดกอะไรปานนั้นอะ อันนี้เขาปลูกอะไรอะปลูกถั่วเหรอ หรือฟักทองเถาฟักทองเหรอ
ไหน ฟักทอง ดูปลายัง
ไม่ได้มานานนาน หญ้าขึ้นเต็มเลยฝนตกแล้ว ไม่อยากเดินไปข้างหน้าเลยอะ
ทำไม
มันชี้มืน อะไรนะ ให้มันเป็นถั่วงอกก่อนมันก็เป็นแล้วไม่ใช่เหรอ
มันก็งอกแล้วเด้
ยังมันยังไม่แตกไป
โอ้รอ
อ๋อมันต้องแตกใบก่อนค่อยลงเหรอ
รอแตกใบ
ก็
อ๋อ พ่อบอกว่าต้องรอถั่วแตกใบก่อนแล้วค่อยเอาลงดิน รอให้เป็นถั่วงอกแต่ไม่ใช่มันคือถั่วลิสง <laughs> เฮ้
ผมดูทาง
ทางแบบ โหดร้ายทารุณมาก
อืม
ยื่นไม้โอ้โหยื่นไม้ยื่นไม้
ตรงไหนที่พ่อดัก
พ่อบอกตรงนั้นอะ
นี่เหรอ ไม่เห็นมี
เขาก็ดูแล้วเขาก็ส่องไม่เห็นมีอะไรเลย อุ้ยลื่น มีเปล่า เฮ้ยพ่อ
หืม ไหน
ปลาเต็มเลย เนี่ย เห็นไหม
อุ้ย ปลาลูกคอกเต็มเลย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ต้องใช้โทรศัพท์ซูม นู่นตรงนู้นก็เต็มเลยนะ
แม่เพิ่งเอาไปเมื่อกี้เนี่ย จะติดแล้วหรือ
เต็มเลยอะพ่อ
ปลาน้อยเต็มเลย
เนี่ยเนี่ยมันวิ่งขึ้นมาเบียร์
นี่เต็มเลย เห็นไหม
เนี่ยมันจะวิ่งขึ้นมาเห็นไหม
เนี่ย
นู่นนะนะ
วิ่งขึ้นมาแล้วมันก็จะเข้ารอบ
น่ะ ตรงนู้นอะ
เฮ้ย
ตรงนู้นก็มีเต็มเลย
ติดแล้วนะดินจุบจับจุบจับเลย
โอ้
เห็นไหม เนี่ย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 
อืมเป็นฝูงเลยนู่นนะ
นี่นี่นี่มันเป็นฝูง
เออเดี๋ยวมันก็เข้ารอบหมด มันออกมาจากสระหรือเปล่าพ่อตกแปลกใจอยู่เนี่ย
ทำไมมันเยอะอะไรขนาดนั้นอะตรงนู้นก็เยอะนะ
เยอะจัง
เบียร์ลองเอามือล้วงตรงนี้ดิ
เนี่ยอันนั้น
ดินตุ๊กติ๊ก
ล้วงปาก
ก็เยอะ
ตุ๊กติ๊ก
ท่อเนี่ย
ดินตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กใช่ไหม
เบียร์ลองเอามือล้วงปากท่อดิมันเยอะไหม
มาเดี๋ยวเขาลอง
นั่งลงนะระวังก้มเจอลูก
อ่ะ
ใครอยากลวง
หนามนะ
<laughs> อยากเล่นปลาหน่อย
ระวังนะล้วนที่ตา
เอ้ยผิดคนหรือเปล่าเนี่ยเขียนสั้นจ้ะ
เนี่ยล้วงปากท่อเนี่ยใกล้ๆเนี่ยล้วงข้างล่าง
ไม่เห็นมีเลย
ล้วงล้วงลงไปในปากท่อเลยปลามันจะวิ่งชนมือตึ๊ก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 เลย
ลงลึกๆดิ
เอาล้วงข้างล่าง เนี่ยปากท่อมันอยู่เนี่ย เห็นไหม
โอ้ยนี่ไง
เยอะไหม
เยอะ
มันก็วิ่งไป
มันวิ่งชนมือหนูนี่
อืม
<laughs> เอา
นะลอยเต็มเลย
โอ้ย
เข้า
ไกลเลย แขนสั้นไปหน่อย <laughs> ถ้าเกิดเธอเธอลองล้วงไหม
มันแดงเสือกเลย มันจะมั้งเอาอะ
เธอลองล้วงดู
เนี่ย มันเริ่มมันออกจากท่อหรือเปล่า มันวิ่งมาออหน้าท่อ
ยากเลย เราไม่ต้องล้วงเองให้คนดูเลย
บ้ามองไม่เห็นหรอก
เห็นไหม
ไม่รู้
ไม่เห็น
น้ำมันขุ่นอะ
คุณ
เห็นไหม
ไป
เห็นไหม
เดี๋ยวเราส่งภาพลงไป เห็นไหมเราต้องเปิดดูดิ มันอาจจะเห็นก็ได้นะ
ที่พ่อกวนมันขุ่น
มันก็เห็นอยู่นะ
เดี๋ยว
อืม
ลอยมาเต็มเลย
เดี๋ยว
นู่น
เอาอันนี้ออก
เนี่ยมันจะวิ่งขึ้นมาแล้วก็ถ้าเข้าเนี่ยมันปลาวิ่งสวนน้ำนะลูกปลาในสระเรามันออกไม่ได้พ่อเอาพลีพันไว้ ปลามันจะวิ่ง
แสดงว่ามันมันมาจากนาข้าวแล้วเหรอ
อืม
ใส่กระเป๋าไว้
ทำอะไรคะคุณ
จะ
ให้ผู้ชมได้ดูปลา
ให้ผู้ชมได้ดูปลา
เนี่ย ไม่ติดตรงนี้ ต้องมันเป็นเข้าเยอะเลยนะเกียบมันวิ่ง
เป็นไง
ลองดู โอ้ยเต็มเลย
โอ้ยพ่อลูกลูกปลาเต็มเลยอ่ะข้างล่างอ่ะ
นี่นี่ นี่
เยอะแยะเยอะแยะเต็มเลย
อือหือ เยอะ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 เลย
บู
อันนู้นไปดูอันนู้นอันนู้นพ่อยังไม่ได้ยกเลย
อ๋อดักไว้สองทาง
พ่อยกไปตั้งแต่เช้าแล้ว
ไหนอะ
ลอยไป หมดไปแล้ว ทำเยี่ยม
นี่นั่งเล่นน้ำได้นะตรงเนี้ย
อืม น้ำท่วมพอดีแล้ว
เออ
พ่อเปิดน้ำให้เลย เราคืนต้องมาเอาคืน
โอ้ ประตูเราก็ได้นะ
มีลวดอะไรนะ
ประตูของเราเป็นธรรมชาติเห็นไหม
ตัวกันหมา
กันหมาเข้าหรือหมาออก
กันหมาข้าม
เอากล้องตัวนั้นมาให้เขา ไป อุ้ยนี่ก็มะละกออุ้ยดูรังมดดิเฮ้ยเห็นละคัน
โอ้โห
ต้องดึงอันนี้ลงดึงทิ้ง
งด
เหลืองเราต้องดึง
กำลังออกดอก
อืมนี่ดอกพริกออกแล้วนี่ พริกออกดอกเต็มเลย
เออ มันได้น้ำดี โอ้พริก เต็มทางเลย
อ๋อลูกอันนี้ออกอีกแล้ว
ลูกอีโบะ
วีโบ
วันนี้ต้องลองคุย
เราต้องเล่นอันนี้ละมั้ง
เออดีมาก
ต้องเล่นบ้องโถละมั้ง
นี่ เฮ้ยตรงนี้น้ำขุ่นจัง
น้ำขุ่นน้ำปล่อยมาจากนา
ตรงนี้มันไม่ค่อยมีปลา
อ๋อทำไมตรงนี้มันเงียบจัง
ปลาใหญ่ จะเป็นปลากระดีกับปลาท่อน
อ๋อ
แต่มันก็มีนะ
มี
มีแต่เป็นปลาใหญ่
ปลาเล็กมันวิ่งขึ้นนู่น
นี่นี่พ่อกำลังเอาลง ลูกอีโบะเต็มเลย
ตัดมาโปะไว้ไม่ให้มันร้อน
มีไหม เงียบ
มีไหม
เงียบกริบเลย ยกตูดดู
อุ้ยเต็มเลย
โอ้ยมีมีอยู่พอมีอยู่
เต็มเลย นี่ลูกดิกลูกดิกลูกดิกเลย
อืม เยอะ หอยเยอะ
หอยอีก ถ้าเอาขึ้นมันก็ตายเลยใช่ไหมพ่อ
อืม
ว้า
โอ
ว้
ว้าว
พอมีอยู่
โอ้เนี่ย เด่นดูดิดูดิดูดิ
มีปลากระดี แต่พ่อเอาไว้เอาปลากระดีตอนคืน
มีหอยติดเต็มเลย
มีปูด้วย
อืม
มันเหมือนมันไม่ค่อยเยอะเหมือนกับอันนู้นนะ
อันนู้นปลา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 ซิว
อันนู้นมันปลาตัวน้อยไง
อืมอันนี้มันเป็นปลา
อืม
ปลาตัวน้อยมันก็เลยดูเยอะ
กระเดิก
อันนี้มันเป็นตัวใหญ่
เออ
มันเป็นปลากระเดิก ปลาซิว
วิวสวยมากเลย วิว
ปลากำลังสวย
เออ ปลาในสระเราจะหลุดไหมเนี่ย
อืมปลาไม่ออกหรอกไม่สะ
ในสระมีแต่ตัวใหญ่
เออตัวน้อยก็โดดออกมาแล้ว
ๆอืม
เนี่ยที่เราจับมากินอะ <laughs> ไม่ใช่
อืม
อุ๊ยอุ๊ยเสียงปลา
ปลาตัวใหญ่มันจะ
มีเสียงปลาด้วย ตรงเนี้ย ตุบตับตุบตับเลย แต่มองไม่เห็นตัวมันเนาะ ใช่ไหม
ไม่เห็นมี มือมันจุบจับจุบจับจุบจับอยู่นู่น
เออ นู่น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 มันวิ่งไปดูไม่ทันมันหรอกแวบเดียวเท่านั้นแหละอย่างกับผี เนี่ยพอเราเดินมามันก็มุดลงล่างแล้ว
หนีไปแล้วมันขึ้นมาหายใจแป๊บเดียวมันก็ลงไปแล้ว
อืม แต่บรรยากาศดีอะที่น่ะ เดี๋ยวจะยืดให้ทุกคนได้เห็นชัดๆขอปรับกล้องก่อน เออ นี่คือบรรยากาศท้องทุ่งนา สามร้อยหกสิบองศา หมาขวาง <laughs> ไปต่อไม่ได้ นี่นะคะ สวยไหมบรรยากาศดีเนาะ ว้า
ว้า
ไป ชมละอิ่มแล้วมั้ง <laughs> ไม่ได้ถ่ายคลิปนาน ไม่ได้ถ่ายคลิปนานมันก็จะเก่งๆหน่อย มันมุมกล้องมันก็จะแบบเอียงซ้ายเอียงขวามันจะถือไม่ค่อยถนัดหน่อย <laughs> โอ้โห บรรยากาศดีเนาะเย็นดีอะ ดูปลาในสระดิน่ะ โอ้โห น้ำขึ้นเยอะมากเลยอ่ะ ไม่เห็นอุ้ยนู่นไง เห็นปลาปะน่ะน่ะน่ะ เธอถือเธอถือเดี๋ยวเขาเอา iPhone ซูมให้ดู อุ้ยไม่ทันมันละมั้ง เดี๋ยวเพิ่งไปมานี่ก่อน มานี่ก่อนทุกคน อ๋อ กว่าจะได้ถ่าย มองไม่เห็นหน้าจอ ไปแล้วปลาไปแล้ว <laughs> ไม่ได้ถ่ายดู
ใบเหลี่ยวหายเงียบกิ๊บ
ไปแล้ว แต่ว่ามันเป็นปลาตัวดำๆอ่ะ
ปลานิล
ปลากระดีเหรอหรือปลานิล
ปลานิลปลากระดีตัวใหญ่ขนาดนั้นก็ไม่ไหวแล้วมั้ง
มันแบบมันเป็นฝูงว่ายเป็นฝูงไปทางนู้นเลยอะ อยากอยากได้อันนี้เลยอะ
อยากโดดเหรอ
สะ สะพานกลางน้ำ
อ๋อนึกว่าอยากโดด
อยากได้สะพานกลางน้ำ นู่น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 ปลา ตรงนู้น เดี๋ยวจะซูมให้ดูเนี่ยมันยุบยับยุบยับยุบยับอยู่เนี่ย หายไปแล้ว เมื่อกี้ปลามันว่ายเป็นฝูงเลยอ่ะพ่อ
เป็น
ตัวเท่าฝ่ามืออ่ะ เนี่ย มันว่าย เจมอยู่
ก็ทำอะไรตักน้ำใส่ปลา
พ่อปลูกผักบุ้ง
ผักบุ้ง
พ่อผักบุ้งขายอ่ะ
เพราะมันมันงอก เอาผักบุ้ง
พอให้มันงอก
บุ้งผมปล่อยในนา
พ่อไม่ทำสะพานกลางน้ำหรอ
เอาเชือกขึง
อยากอยาก
เอาเชือกขึงสองเส้นบนล่าง
อยากเดินไปตรงกลาง
อืม
สะพานกลางน้ำ
เอาเชือกขึงสองเส้นบนล่างเดินได้แล้ว
เดินได้ก็เดินเลย เย็นดีเนาะ
ก็รอยกอันนี้รอบนึง
เรายกปลาเหรอ
ปลานี้ให้แม่ ชื่อ
มันจะตายปะ
ตายอยู่แล้ว
มันตายตั้งแต่เอาขึ้นมาแล้วมั้ง เสียดายจังได้ปูแค่ตัวเดียวเอง
พอกินไหมตัวแค่นี้
อยากกินอันนั้นอ่ะปูนาที่มันกล้ามใหญ่ๆที่นึ่งอ่ะ
มันไม่ค่อยจะโต
อืมที่เคยที่เคยให้กินอ่ะ ถ้าตัวน้อยทอดกรอบก็อร่อย แต่มันไม่ค่อยมีเนาะ
อืม
เย็นดีจัง
พ่อถักถุงไม่ให้ถุงมันรั่ว เฮ้ยมีถุงอื่นแล้วเหรอ แล้วไม่มัดเอา
สรุปคือไปถึงบ้านเหลืออยู่ตัวเดียวเหลือปูตัวเดียว นี่ไงเชือกอะนะเชือก เชือกที่เราเล่นอีวืดอะ
อ๋อ มียางไหม
ไม่มียางสักเส้นเลย ดูตามพื้นก่อน เวลาที่ไม่ต้องการอะมันจะมี
มันทำ
มัดถุง
เราใส่เกะ หน้ารถไว้
คิดว่ามันจะรอดไหมทุกคน ก็เอาไม้จิ้มฟัน <laughs> ถัก
ต้องรอมืดมืด
เอาน้ำลงไหมพ่อที่หน้าขวดนั้นอ่ะ
น้ำมีสองขวด
อันนี้มันเย็น มันจะได้ไม่ต้องขนกลับ
ลื่นนะออกไป
เดี๋ยวเขาเดินไปรอข้างหน้าดีกว่า
อืม
เพราะกลัวลื่น